ทดสอบเครื่องของคุณพดุงศักดิ์จากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้ ส่งมาด้วยอาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ โดนฟ้าผ่า ไอ ซี บอร์ด control ระเบิดตูมตามนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ทดสอบมาตั้งแต่เช้านะครับ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้นะครับ ก็เครื่อง run ปกติไม่มี error ใดๆนะครับ ต่อแบตเตอรี่เข้ามีไฟออกปกติ เปิดเครื่องปิดเครื่องได้ปกตินะครับ จุดนี้จุดที่เสียหายก็คือบอร์ด control ด้านบน บอร์ด MOSFET ไม่ช็อต เครื่องไฮบริดพวกนี้มันจะมี สอง บอร์ด มีบอร์ดล่างกับบอร์ดบน บอร์ดล่างจะเป็น MOSFET บอร์ดบนจะเป็นชุด control มันเสียที่ชุด control บอร์ดบนนะครับ บอร์ดล่างไม่เสีย MOSFET ไม่ช็อต เสียเฉพาะชุดอ่าเสียเฉพาะชุด control นะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยกำลังทดสอบอยู่นะครับ อย่างที่บอกน่าจะ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ output ปกติ sine wave ปกตินะครับ โหลดก็ประมาณเกือบเกือบพันวัตต์ แรงดัน เอ ซี out สองร้อยสิบเก้า โวลต์นะครับ กินกระแสตอนนี้ สี่จุดสาม แอมป์ที่ฝั่ง เอ ซี out ฝั่ง ดี ซี in ยี่สิบหก โวลต์ กินกระแสอยู่ประมาณเกือบเกือบสี่สิบ แอมป์นี่ สามสิบเก้า แอมป์กว่านะครับ โอเค เรียบร้อย ส่งงานได้นะครับ ติดต่องานซ่อม ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม นะครับ